เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิพาธรเกตจันทร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเบตตี้ดูเมน2ช่องเม็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมประกวด การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย ในหัวข้อ บาดแผลของสงครามไม่ได้ฝากไว้ในสนามรบ แต่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของผู้คน ไม่มีใครชนะได้ในสงคราม แม้ในท่ามยามเจรจาอุตสาหะ ซากศพที่ถกถ่ายคือนัยยะ ที่ตันกะก็ไร้ค่าถ้าไม่ยั้ง สิ่งปรักหักพังยังซ่อมได้ แต่ผู้ที่ล้มตายในหลุมฝัง คงไม่ฟื้นคืนใหม่ได้กระมัง เพลงศพดังทั่วโลกณโศกนี้ ประวัติศาสตร์ไม่ได้สอนอะไรหรือ สงครามคือเรื่องโหดร้ายไล่กดขี่ ไม่มีหรอกผู้กำชัยไม่เคยมี สิ่งบ่งชี้ที่เห็นได้ล้วนพ่ายแพ้ ทุกท่านคะ เมื่อกล่าวถึงคำว่าสงคราม หลายคนอาจนึกถึงเสียงปืน ระเบิด ควันไฟ และภาพสนามรบที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย แต่แท้จริงแล้วสงครามไม่ได้จบลงพร้อมกับการหยุดยิง หากยังคงทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้เงียบๆ ซึ่งร่องรอยเหล่านั้นไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่ได้กระจายอยู่ตามซากปรักหักพัง หากแต่ฝังลึกอยู่ในหัวใจและความทรงจำของผู้คน ดังนั้นบาดแผลจากสงครามจึงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับทหารที่ยืนอยู่แนวหน้าเท่านั้น แต่ยังเกิดกับเด็กที่ต้องสูญเสียครอบครัว ผู้เป็นแม่ที่ต้องรอคอยโดยไม่รู้ว่าสามีจะกลับมาหรือไม่ ซึ่งบาดแผลเหล่านี้ไม่อาจปรากฏเป็นเลือดหรือรอยแผลภายนอก แต่กลับกลายเป็นความเจ็บปวดทางใจ ความหวาดระแวง ความโศกเศร้า และความรู้สึกสูญเสียที่ยากเกินจะเยียวยา หลายครั้งที่สงครามสิ้นสุดลงตามหน้าประวัติศาสตร์ แต่ความเจ็บปวดยังคงดำเนินต่อไปในชีวิตจริง ผู้คนจำนวนมากต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตกับความทรงจำอันเลวร้าย บางคนสูญเสียความเชื่อมั่นในมนุษยชาติ บางคนเติบโตมากับความกลัวและความเกลียดชัง และยิ่งไปกว่านั้น สงครามยังทิ้งบาดแผลทางสังคม ทำลายความไว้วางใจ ความสามัคคี และคุณค่าความเป็นมนุษย์ เมื่อความรุนแรงถูกใช้เป็นคำตอบ การให้อภัยและความเข้าใจก็ถูกลดทอนลง หากสังคมไม่ตระหนักถึงบาดแผลเหล่านี้ การยอมรับว่าความขัดแย้งรุนแรงอาจเกิดขึ้นเสมอ แต่เราต้องแสวงหาสันติภาพที่ยุติธรรม และต้องตระหนักว่าความรุนแรงไม่สามารถนำมาซึ่งสันติภาพที่แท้จริงได้ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ อย่างไรก็ตาม ในท่ามกลางความเจ็บปวด สงครามยังสอนบทเรียนอันสำคัญให้มนุษยชาติได้ตระหนักถึงคุณค่าของสันติภาพที่แท้จริงว่า การรับฟังและการเคารพความแตกต่าง และการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี คือหนทางที่จะช่วยป้องกันไม่ให้บาดแผลใหม่เกิดขึ้นในหัวใจของผู้คนอีก ความเข้าใจ ความกล้าหาญ และการเสียสละ ยกย่องผู้ที่เสียสละเพื่อประเทศชาติ แต่ก็ต้องตระหนักว่าการเสียสละเหล่านั้นมักนำมาซึ่งความสูญเสียที่เกินกว่าจะประเมินค่าได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้เราทุกคนตระหนักว่า สงครามอาจทำลายแผ่นดิน แต่สันติภาพเท่านั้นที่จะเยียวยาหัวใจ บาดแผลจากสงครามไม่อาจลบเลือนได้ด้วยกาลเวลาเพียงอย่างเดียว หากต้องอาศัยความเข้าใจ ความเมตตา และความร่วมมือของมนุษย์ทุกคน ในการสร้างโลกที่ปราศจากความรุนแรง หากเราเรียนรู้จากอดีต เลือกใช้สติปัญญาแทนอาวุธ และตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตมากกว่าความขัดแย้ง บาดแผลในหัวใจของผู้คนก็อาจค่อยๆ จางหาย และถูกแทนที่ด้วยความหวัง ความสมานฉันท์ และสันติภาพที่ยั่งยืน ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด ขอบคุณค่ะ